เรื่อยๆแต่นี้เราเราคงมองไปมากกว่าแค่ แค่ความหนุกหนานอะไรอย่างเงี้ยหนังส่วนใหญ่ของเราก็จะจะบอกว่า เรียนรู้อะไรจากตรงหนังอะไรอย่างเงี้ยอย่างหนังตุ๊กแกก็จะบอกว่าเรียนรู้อะไร รวมกระทั่งหนังอ้างที่เดี๋ยวจะมาก็ สนุกในหนังก็สนุกไปแต่ดูเสร็จออกมาก็จะแบบเออจำได้นะหรือว่าหนังต่อไปอย่างหนังแบบแตะขอบฟ้าซึ่งเป็น format ของฉลุยที่เป็นเวอร์ชั่นของปัจจุบันนี้อย่างเงี้ยอันนั้นก็จะเรื่องของของ inspiration ของแรงบันดาลใจ ของของการที่ต้องตามหาความฝันเอามาทำใหม่เลยครับแต่ว่าใช้แค่คอนเซปต์ของมันซึ่งภาคแรกของแกก็รู้สึกจะไป เด็กบ้านนอกมาหาความฝันในกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยแต่ภาคนี้มันจะเป็นกลายเป็นคนคนเด็กไทยนี่แหละอยาก go inter ละ โดยมีไอดอลอย่างเช่นนิชคุณก็เป็นไอดอลว่าเอ้ยเขาก็เป็นคนไทยทำไมเขาไป ไปดังที่เกาหลีตอนนี้เป็นอันดับหนึ่งที่จีนด้วย โอ้โหเราก็อาจจะคิดว่าโอ้โหมัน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 ยาก แต่พอเราไปเจอตัวเขาจริงๆเขาเหมือนเรามาก กินข้าวกล่องในกองเหมือนเรา นั่งคุยกันเฮฮา เขาเป็นซูเปอร์สตาร์ได้ก็ก็ผมคิดว่าเด็กไทยก็ ก็ไปได้ถ้าถ้ามีความมุ่งมั่นนะมีความตั้งใจอะไรอย่างเงี้ย ปีนี้เราวางอยู่หกนะครับวางอยู่หกแล้วก็ตอนนี้ก็ ก็มีงานที่เสร็จแล้วจำนวนหนึ่งนะครับแล้วอีกงานจำนวนหนึ่งก็กำลังจะเริ่มเปิดกล้องกันอยู่อยู่ในช่วง pre-pro แล้วก็จะมีหนังเอ่อหนังหนังผีนะครับหนึ่งเรื่องหนังผีหนึ่งเรื่องแล้วก็ แล้วก็มีโปรเจกต์ร่วมทุนกับต่างประเทศอยู่สองเรื่องนะครับก็เป็น เป็นหนังแนว romantic comedy นะที่เป็นตลาดของเขา แล้วก็มีอีกหนังเรื่องหนึ่งอันนี้เป็นฟอร์มใหญ่ที่เราอยากจะปั้นเป็นหนังแอคชั่นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอาจจะร่วมสามประเทศระหว่างเราเกาหลีและก็จีน
เอาใจช่วยแล้วกันนะครับสำหรับ Transformation Film นะครับ เปิดตัวมาเรื่องแรกถือว่า เรื่องของกระแสใช้ได้นะ คนชื่นชมเยอะนะ
ค่ะ
ครับ
ตุ๊กแกรักแป้งมาก
รักแป้งมาก
ปีนี้ก็เลยจัดหนักๆกว่าสักสี่ห้าเรื่องนู่น
ใช่
อืม
มารวม
หกโปรเจกต์
Single Lady เดี๋ยวมีอีกนะฉลุยอีกหนังผีอีก
มีฉลุยมีหนังผี มีโปรเจกต์ร่วมทุนกับเกาหลีแล้วก็จีนด้วยแล้วก็
อันนั้นเป็นหนังแอคชั่นเลยนะ
หนังแอคชั่น ฟอร์มใหญ่เขาบอก
ความใหญ่นี่ต้องดึงดาราแอคชั่น เฉินหลง
เลียมนีสัน
อะไรอย่างนี้
ไม่
ไม่ไม่ได้อะ
อ่ะกำลังจะมีละกำลังจะมีเข้ากับเฉินหลง
เหรอ
ที่เป็นเฉินหลงเกาหลีฝรั่งที่กำลังจะเข้าอ่ะ
ไม่น่าดูเลยอะ
<laughs> รู้สึกเหมือนกัน
โคตรไม่น่าดูเลยที่มี Adrien Brody ใช่ไหม
ใช่ อันนี้อันนี้อันนี้ต้องรออันนี้ต้องรออันนี้
ไม่น่าดูเลย รอดูรอดู
แล้วก็มี romantic comedy อีกนะคะ
ครับ
ครับผมเป็นกำลังใจให้นะครับเพราะว่าอยู่ยากเหลือเกินตอนนี้
จริงค่ะ
หนังไทยได้เงิน
ไม่ยากหรอกได้เป็นพันล้านก็มี
น้อยน้อย
เออจริง
ค่ายเดียวเลยพี่
มันแหม
ในขณะที่เป็นพันล้านมันได้เป็นแสนก็มี
เป็นหมื่นก็มี
หลักหมื่นก็มี บางเจ้าเปิดตัวกิน เอ็ม เค ไม่ได้เลย
ซื้อลูกชิ้นแจกกันนะครับ
ไม่ใช่แต่แบบคุณลองคิดดูเลยหนังแบบที่มันได้เงินอย่างที่คุณว่ามันน่าดูมากนะหมวยจิ้นกระแทกจิ้นอะไรเนี่ย
ครับ
น่าดูนะพี่
หืม
หมวย
<laughs>
หมวย
หมวย
น่าดูพี่
จิ้น
Hello
เออจำไม่ได้
ใช่ไหม
ไม่หมวย
พี่ต่อรู้ไหมว่าก่อน
หมวยแรกกระแทกจิ้นอ่ะ
หมวยใช่รักแรกกระแทกจิ้นแล้วก็หมวยจิ้นดิ้นก้องโลกพี่โอ้
เออ
เออโอ้ย
โห ผมแฟนหนังไทยผมบอกแล้ว
เฮ้ยหยาบหยาบมึงเก่งว่ะ
Bravo Bravo พี่อภินันท์
เฮ้ย
อ๋อ
ทำดีค่ะ
เฮ้ยมึงเก่งว่ะสุดยอด
เอาอีกรอบหนึ่งไม่ได้แล้วนะ
อ่าเย่เย่เย่
กลับมาเป็นหมวยจิ้น
คือชื่อชื่อมันก็แย่ คือมัน
เออว่ะ
มันจะ
ต้องลองปรับกันดู
คุณจะจ่ายตังค์ดูอะไรล่ะใช่ไหม
อ่ะเอาเริ่มต้นก็ ไปดู Single Lady กันแล้วเดี๋ยวรอดูฉลุยกันว่าออกมาเป็นยังไงเพราะเขาถ่ายแล้วนะฮะ
ครับ
ค่ะ
ถ่าย
อืม
อ่า
แล้วด้วยเดี๋ยวเบรกหน้ากลับมาดู Box Office กันนะครับสวัสดีพักสักครู่ครับ
ครับ
ถึงเวลารายงานหนังทำเงินห้าอันดับประจำสัปดาห์นี้แล้วค่ะ
I'm going to finish this.
อันดับห้านะคะกับ Taken สาม ค่ะ รายได้สุดสัปดาห์นี้ สอง ล้าน รายได้รวม สี่สิบ ล้านค่ะ
เว้ย
อันดับสี่ตกเป็นของหนังไทยเรื่องรอดอเขาชนผีที่เขาชนไก่ค่ะ รายได้สุดสัปดาห์นี้นะคะ สามจุดแปด ล้าน รายได้รวม สามจุดแปด ล้านค่ะ Into the Woods นะคะ อยู่ในอันดับสามค่ะ รายได้สุดสัปดาห์นี้ ห้า ล้าน รายได้รวม ยี่สิบสาม ล้านค่ะ อันดับสองอันดับสองนะคะ มอร์เดคายค่ะ รายได้สุดสัปดาห์นี้ เจ็ด ล้าน รายได้รวม เจ็ด ล้านค่ะ
ไม่หนุกเลยอ่ะ ไม่หนุกเลย
อันดับหนึ่งตกเป็นของ American Sniper นะคะ รายได้สุดสัปดาห์นี้ สิบสาม ล้าน รายได้รวม สิบสาม ล้านค่ะ
อืม อย่าให้เท่าเมืองนอกนะ
นี่คือรายได้หนังประจำสัปดาห์แต่ตอนนี้มีคนที่ตอบถูกอยู่ในสายแล้วครับ
ครับ
ครับผม
คุณเอสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณเอตอบถูกบ่อยจัง
<laughs>
คุณเอไม่หรอกคุณเอจะไม่ถูกอะถ้าผมเนี่ยไม่ใบ้คำว่าไอ้หนวด
เออถามจริงครับคุณเอไปตอบ
ได้ตอนไหนเออ
ตอบถูกว่าเรื่องอะไรก่อนครับเอาเรื่อง
อ่า The Letter ครับ
The Letter เป็นคำตอบที่
ทำทำทำแท ม ถูกต้องครับ
อื
ก่อนหน้านี้ได้ส่งไทม์ไลน์เข้ามาไหมครับ
ม
อ๋อไม่ใช่
ไม่ส่งใช่ไหม
ไม่ได้ส่งเลย
อ่าส่งทีเดียวถูกเลย
ไปไปได้จากไหนไม่ได้ไปได้คำใบ้จากใครเอ่ยที่ใบ้กันมาทั้งหมดเนี่ย
ไปได้ คำไหนแบบ
อ่าได้อันที่สองครับที่ว่าเรื่องต้นไม้อะครับ
ว้า
เฮ้ย
เออแต่เรื่องต้นไม้อ่ะภาคหนึ่งอ่ะมันชัดกว่า
ต้นไม้สื่อรักทำไมไม่คิดถึง Guardian of the Galaxy ล่ะครับ
ฮะ
มันต้องนึกถึงเรื่องนั้นดิ
อะไร
กรูดไงกรูด
คือ ผมเข้าใจว่าแกเขินถ้าจะบอกว่าไอ้หนวด <laughs> ไหม
อ่ะเรื่องของรางวัลครับเรื่องของรางวัลคุณเอระหว่าง
เอ่อมีรางวัลอะไรบ้างครับ
ระหว่างเสื้อยืดนะครับจากภาพยนตร์เรื่อง
วูล์ฟเวอรี น
Woman the Woman in Black
The Woman in Black สองค่ะ
อืม
ครับตามด้วยเสื้อฉลองหนึ่งปี
จาก
Handmade Distribution นะครับ
ครับ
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 ผม
และก็กระเป๋าจากภาพยนตร์เรื่อง
สาม
Single Lady จาก Transformation Film นะครับ
แล้วก็เชฟกระทะเหล็กนะฮะ
และสุดท้ายดีวีดี สองเรื่องนะครับเริ่มจากเชฟกระทะเหล็กครับ และเซ็กเทปกระทะเหล็กเหมือนกันครับ <laughs> จาก United Home Entertainment ครับ
มึนอ่ะหนูว่า
อ่าถ้างั้นเป็นกระเป๋า
คุณเอก
Single Lady แล้วกัน
โอ
safe safe เป็นสิ่งของที่พี่น้องไม่ได้แปล
้ อะไรเนี่ย
ไม่เลยจริงเรื่องนี้สนุกสุดนะ
ซื้อได้ไงพี่
โอเคไปซื้อป่ะ
อ่าซื้อไม่ได้
ซื้อได้ไงอ่า
จ้า
นะคะ
คุณเอได้กระเป๋าไปนะครับ
นี่
ครับ
Single Lady นะคะจาก
ขอบคุณ Transformation ด้วยแ
ครับผม
ครับ
ต่ข้างในเราจะเอาอะไรที่เป็นอัปมงคลใส่ลงไป
ไม่เอาไม่เอา
จะได้อะไรไม่ให้เราใส่ไปให้
อ๋อ
เอาหนังเชฟ
ไม่เป็นไรครับ
อ่ะคุณเอชมจากที่ไหนครับ ชมจากที่ไหนครับ
เอ่อหมายถึงชมจากเอ่อ พี เอส ไอ อะครับช่อง New One
พี เอสไอ ใช่ไหมครับ
อ๋อ
อ๋อ ชัดเจนดีนะครับอ่ะทีมงานติดต่อกลับไปนะครับ
อ๋อ
อ๋อได้ครับขอบคุณ
สวัสดี
สวัสดีคร
ขอบคุณค
ครั
บ
บ
่ะ
เย่
ผมนึกว่าเขาจะอยากได้นู่นอยากได้นี่
อันนี้รายชื่ออ่ะรายชื่อรายชื่อ
อันนี้คือหมายเลขที่เหลือนะครับ
พลาดแล้วพี่
ดีจริงนะพี่
เนี่ยโหสนุกมาก
ผมไปซื้อดูเดี๋ยวไปซื้อดูเลยแผ่นมีข้างบนไม่เอาเดี๋ยวไปซื้อดู
โอ้เยี่ยมเลย่เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
นี ได้โอเคโอเค
ผมพูดเล่นนะครับทีมงานครับ
<laughs>
ไม่ใช่ไงเดี๋ยวว่า
เห็นใจกันบ้างเถิด
เดี๋ยวข้างในมันจริงจังไงเดี๋ยวข้างในมันแบบเออมึงพูดแล้วอะไรเงี้ย
อืม โอเคไป
ที่ชอบจริงจังบ้าบอเอาหมดเวลาของ Viewfinder แล้วนะครับเราจะปิดรายการกันด้วยเพลง
บิลลี่โอแกน
ฉลุย
วันนี้วันนั้นเอ้ย no วันนั้นวันนี้วันไหน
วันนั้นวัน
วันนั้น
วัน
นี้
วันนั้น
วันนั้นวันนี้วันไหน
ก็วันโน้น
ครับผมอ่ะส่วนใครอยากจะรู้ว่าเสียนสยองสนุกหรือไม่เดี๋ยวหลัง
วันโน้นวันโน้น
Viewfinder ดูการันตีกันนะครับ
ครับครับ
ผมไปดูมาอ่ะตอนนี้เรา Viewfinder ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อาจจะหวังว่าเป็นไปดังตั้งใจ คงจะเคยคิดเดาเหตุการณ์ อาจจะฝันให้เป็นดังเก่า อาจจะเคยโชคดีแต่ขอให้เรา อย่าไปเมาว่ามันจะเหมือนเช่นเดิม วันนั้น ที่เคยฝันกันว่าดี วันนี้ อาจยังผิดหวังก็ได้ แต่ขอให้เราฝันกันต่อไป วันไหนสักวันความฝันก็คงจะจริง ตัวเราเองต้องยอมผิดหวัง เพื่อเป็นทางสร้างความหวังใหม่ หากไม่หวังซ้ำยังหมดกำลังใจ อีกเมื่อไรสิ่งที่เคยหวังจะเป็นจริง วันนั้นที่เคยฝันกันว่าดี วันนี้อาจยังผิดหวังก็ได้ แต่ขอให้เราฝันกันต่อไป วันไหนสักวันความฝันก็คงจะจริง